สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม อยู่กับผมวันนี้เสี่ยแบงค์สายจกซูมิโตโม่ร้อยสามสิบนะครับ โอ้มาดูไฟออกท่อ โอ้ รุ่นนี้หาดูได้ยากนะเนี่ย โอ้ ไฟออกท่อเลยพี่น้อง ดูดิ โอ้ แดงทั้งคัน โอ้ยรุ่นอะไรเนี่ย ดูไฟล่ะ เอ้ย เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆเดี๋ยว เออ โอ้ ดูอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย โอ้ ทำไมมันแดงอย่างเงี้ย รุ่นไหนเนี่ย เฮ้ย อันตรายนะเนี่ยรุ่นนี้อันตรายครับพี่น้อง โอ้ยไฟแดงแป๊ดเลย อือหือ โอ้ ไฟ แดงกำลังชางเลย ดูอะ เออ
ไฟขึ้นเทอร์โบเลย
พังแล้วเสีย
โอ้ รุ่นนี้แรงมาก เฮ้ยเฮ้ยเอาหน้ามาตักถังนี้ไป
อืมได้ทำนั้น
เอาไม่ไม่ได้เลย
แตกหมดเลยแหละ
อืม น้ำแตกน้ำเตียนเลย เฮ้ยทำไมมันร้อนขึ้นอย่างนี้ล่ะ
น้ำเราเลี้ยงก็ได้น้ำมันเครื่องเราเลี้ยงได้ไหมน้ำมันในน้ำเครื่อง
นะ
น้ำมันเราเลี้ยงไม่ได้มันเข้าไหม้กันแบบนั้นเลยเหรอ
โอ้
เออมัน
อันตรายพี่น้อง
เทอร์โบอ่ะ
โอ้สภาพอันตรายแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย
ใครต่อก่อน
แล้วก็ไปสับตะไคร้ด้วยนะพี่น้องนะ โอ้ ไฟขึ้นเทอร์โบ รุ่นนี้แรงมาก โอ้ ยับ
ควรส่วนเลย
แห้งแถบวะเนาะ ต้องให้เขามาเบิงเนาะ หรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นตั้งแต่ผมไป
ใช่ไหม
แดง
มันแดงงี้ใช่ไหม น้ำมันมันก็ไม่ขึ้นไปเลี่ยงเนี่ยไม่เกี่ยวหรอกเนาะ
น้ำมันมันรั่ว
ฮะ
น้ำมันรั่ว
น้ำมันรั่วตรงเทอร์โบนะ
ไอ้ตรงนี้ครับ ที่น้ำมันหล่อเลี้ยง
เออ
ตั้งแต่วันนั้น
มันซึมออก เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนใหม่แล้วพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวตักอันนี้แล้ววันนี้ได้เบิกได้แล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวตักไปนู้นก็ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะไปเอา น้องใหม่มา ส่วนรุ่นหกเราก็จะซื้อต่อเลยอาจารย์แยบบอกขับดีมากถูกใจ
สองสองหนึ่งศูนย์มาแล้ว อาจารย์เงี้ยบอกว่าสองหนึ่งศูนย์มาเปลี่ยนด่วนเลย
โอ้
น้ำมันหมดบ่อยเหลือเกิน
จัดว่าจวด อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะนี่ ถ้าเราพรุ่งนี้เราตัดกลับไปนู่นเลยเด้อ
ได้เยอะอยู่
เออดิ่งตรงไปนู่นเลย ถ้าลงเทเฉยๆอ่ะกองอ่ะได้เยอะอยู่ แต่ถ้าวิ่งเทอันเนี้ย น้อยที่จะได้เยอะเนาะ ไปวัดดมดซิดเลย ตอนนี้ก็ปาไปได้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ไอ้ตรงเนี้ยรถตรงเนี้ยขุดง่ายนะ ตรงซาน้ำแทบไม่ได้ขุดเลยเห็นนะ
ไม่พูดล็อกกัน ระดับเดียวกันนี่แหละ
อืมที่เขาเน้นกันน่ะที่เขาว่าดินเยอะคือคันคันก็ ทีนี้ก็เกาะ
เกาะนี่แหละเยอะ
เดี๋ยวเราก็
ฝั่ง
คันนี้คันนี้ทำอีกสองวัน
ที่เกาะ
คันนี้โยนตรงนู้นอีกสองวันเดี๋ยวพรุ่งนี้แกตักไปเองจะไปทำตรงนู้นให้มันจบเห็นไหม คันคูไปนู่นอ่ะ พอเสร็จแล้ว เองจะไปทำตรงนู้นต่อตีล้อมไปนู่น ไอ้ตรงนู้นต้องไปทอยออก
คันคูไหนเนี่ย
อืมเนี่ยคันเนี่ย ดึง berm เนี่ย slope เนี่ย พอดึง slope เสร็จหมดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เหลือตักตักแล้วก็คืนแมคโครเขาหมดเลย เดี๋ยวไปเอาของเรามาเล่นกันเอง ก็เอารุ่นหกไว้คันหนึ่ง พอเบิกงวดได้เรารุ่นหกไว้คันหนึ่งเล่าคันใหม่มีคันหนึ่ง เดี๋ยวรุ่นหกเองจะคุยกับเขาว่า เขาจะ ขายหรือเขาจะยังไง ถ้าเขาขายเราก็จะซื้อเอา
สองแสนก็ได้อยู่
สองแสนห้านะ
ราคานี่
อะไร
เหล้าแล้วครับอ๋อลอตเตอรี่เหรอครับ
โอ้โห สองร้อย
โอ้ถ้าหวยไม่ถูกนะ
อืมออกอะไรไม่รู้
หกสี่ครับ
หกปีออก
บอกแล้วหกสี่เขาไม่ขายให้เนาะ
สามตัวนะ
สามตัวเลย
เก้าหกเจ็ด
อ่ะสวัสดีครับทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมเมื่อกี้ก็คาจะคุยเพลินเลยอ่ะเดี๋ยวมานี้ใกล้ๆกันดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศยามเย็นตอนเลิกงานเฮ้ยใครมีเงินสดมีห้าร้อยไหม
โอ้หน้าแก้วอย่าง
มีห้าร้อยไหมเอามาเองยืมก่อน
อันนี้ครับ
โอ้โห
ตอนเย็น
โอ้โห ไม่มีติดเหลืองนะพี่น้องนะติดลบอย่างเดียว
นี่เดินหน่อย อันว่า
อ่ะได้เวลา
ทำอะไรกิน
สิบหกเลย
เฮ้ยต้องหาเนื้อมาย่างกินหน่อยแบบเนี้ย
ไปหาเนื้อกันไหนอะ
หกมีถุนา
มีเนื้อไหมตรงไหนมีเนื้อขาย
ยี่หนอห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดหนอ
ฮะแล้วแต่
ติดเหยนะ
แล้วแต่
หกเจ็ดหกสี่นี่มันโจรเนี่ยสิ
จะได้ไปเป็นฟองเหมือนผมแล้ว ทางกล้าดี
สามเจ็ดสี่
บ้านตังตังเซ่เลยพี่เมื่อวานนี้มัน
วัดวัดที่สอง
นั่นไปฉลองเลย
เจ็ดหนึ่งศูนย์
สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทีมงาน หาจังเลย
ทีมงานร้อยสามสิบ ไม่มีสองร้อยมีแต่ร้อยสามสิบ
Forget you.